รักเหมือนลูกกันลูก <laughs> เขาก็ดูแลดีเนาะไม่มีอะไรเขาก็เอามาให้ยายส่งแกงขนมอะไร
พี่ใหม่แล้วพี่ใหม่รักยายไหม
รักครับ รักเหมือนเหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง
ขอโทษนะคะหนูขอโทษถ้าวันหนึ่งแบบไม่มียายอยู่บนโลกใบนี้พี่ใหม่ยังไง
ก็
คง
ไม่เคยคิดเลยเพราะไม่อยากคิด ไม่อยากจะเสียยายไปอีก
เห็นพี่ใหม่แบบทากอยอให้ยายทาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มันผูกพันใช่ไหมเตรียมของทำส้มตำเตรียมไปย่างไก่
ใช่อยู่ด้วยอยู่ด้วยกันทุกวันครับ
จนผิวเข้มหมดเลยอะ
ใช่
ทีเนี้ยหนูไประยองที่ลานหินขาวหนูจะไปกิน
ลานหิน อืม
หนูจะไปกิน
ใช่ครับ
จ้า
เดี๋ยวไปอุดหนุน
ยายยิ้มอย่างเดียวอะ
ถ้าถ้าวันไหนผมไปไปช้ายายก็จะถามหาว่าผมไม่มา ถ้าผมไปช้าผมก็จะวนกระวายว่ายังไม่ถึง
ถามอีกคำหนึ่งรักพี่ใหม่ไหมคะ
รักจ้า
อืมมันเป็นความ
รักเหมือนลูก
ชื่นใจไหม
ผูกพันจริงนะ
กันลูก
ชื่นใจครับ กอดกันทุกวันครับ
พี่พูดน้ำตาจะไหล หนูก็น้ำตาจะไหลเพราะแบบ
กอดกันทุกวัน กอดกอดกอดหอมแก้มเขาทุกวันเขาบอกบอกรักทุกวันนะครับผมก็
ผูกพันไปแล้วนะพี่ใหม่นะแปดปีเนาะ
ผูกพันไปแล้ว ก็ปกติต้องเดินทางไปต่างประเทศเดือนกุมภาเพราะว่าแม่
พ่อแม่อยู่ต่างประเทศ
ใช่แม่ต่างประเทศอยู่แคนาดาครับแคนาดาเพราะแม่มีธุรกิจอยู่ที่นั่นต้องไปดูแล
อยู่ประเทศอะไรคะพี่ใหม่ อืม
แต่ไปมาต้องต้องเลื่อนต้องเลื่อน
เพราะยายคนเดียวแล้วแม่ได้รู้เรื่องของยายแล้วป่านนี้มาเจอกันยัง
โทรโทรมาโทรมาคุยแล้ว โทรมาคุยกัน
กลายเป็นแบบแม่ก็คงอยากเจอเหมือนกันนะพี่ใหม่เนาะ
ใช่ใช่ ไม่โทรมาคุยกันเขาบอกว่าสั่งลูกชายแล้วยังไม่ต้องไปให้ดูยายยายก่อนจนกว่ายายจะเลิกขายค่อยไป
โอ้สาธุ
อืมจริงๆแล้วอ่ะพี่ใหม่แกสุขสบายนะก็คือแกสามารถไปใช้ชีวิตแบบ
ใช่เพราะว่าปู่ย่าตายายก็ไม่มี
เออ
พ่อก็
เสียไปแล้ว
เสียแล้วแม่อยู่ต่างประเทศแล้วแม่อยากให้ลูกชายมาอยู่ด้วย
อืม
แต่ว่าเลือกที่จะอยู่กับยาย อยากที่เป็นจิตอาสาช่วยคนแล้วก็อยากที่จะช่วยยายปิ้งไก่
อืม แล้ว เออแล้วแม่
ปกติปกติผมก็
แม่ก็น่ารักเข้าใจ
ผมกับแฟนน่ะต้องไปกุมภาแต่เนี้ยต้องให้แฟนไปคนเดียวก่อน
แล้วแฟนเข้าใจพี่ใหม่ไหม
เข้าใจครับ
โอ้ยแฟนน่ารักมาก
แฟนเข้าใจแล้วแฟนก็เป็นคนมาช่วยเหลือยายมาด้วยกันมาด้วยกันช่วยเหลือตลอด
สาธุแล้วมีลูกด้วยกันไหมคะ
มีครับ
กี่คนแล้วคะพี่ใหม่
ลูกสาวคนคนหนึ่งครับ
อ๋อ
ลูกสาวก็มามาช่วยยายอะไรเงี้ยครับ
พี่ใหม่ต้องมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแน่นอน คนที่จิตใจแบบนี้แบบ มันหายาก
หายากนะคนแบบเนี้ย
ใช่
หายาก
ก็เราเราเราช่วยเราไม่ได้ไม่ได้คิดอะไร
จะหาไม่ได้แล้ว
ไม่ทนายไม่ใช่ญาติไม่ได้เลี้ยง
มาก
อืม
ดูยายไม่ได้เลี้ยงดูหรือว่ามีอะไร
นั่นไงใช่
ใช่
ต่อกันนะ
ใช่ใช่
ไม่มีอะไรผูกพันแต่ว่า
ตอนที่เราช่วยเราไม่ได้คิดว่าจะมาอยู่ถึงจุดนี้เราไม่ได้คิดว่ายายจะโด่งดังชื่อเสียงอะไร
มันยิ่งอยู่ยิ่งรัก ยิ่งผูกพัน
ใช่ใช่ครับ
แปดปีแล้วใช่ไหม
มัน
แปดปีบางคนบางคนเขาดูเขาก็ไม่เข้าใจว่าเรามาเกาะกระแสหิวแสงเขาเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่ เราเอามาช่วยนานแล้ว
เราช่วยอย่าไปฟังคำคนไม่ต้องอ่านคอมเมนต์
อ่าแล้วแฟนไปอยู่ต่างประเทศแล้วเขาเขาเขาไม่ว่าอะไรเราเหรอ
ไม่ครับเขาเข้าใจครับ
มาแล้วแล้วติด
แฟนอยู่ที่ไทยแม่อยู่ต่างประเทศ
แฟนแฟนที่ไทยถึงคือต้องเดินต้อง
แฟนอยู่ด้วยกัน
ต้องเดินทางไปด้วยกันกุมภานี้ครับ แต่ว่าผมเลื่อนไงถ้าแฟนไปคนเดียว
เอาเหรอ
ใช่แต่ผมผมต้องอยู่ก่อน ต้องอยู่ไปอยู่
เพราะว่าย่าก็อยากเจอหลาน
ไม่แล้วจะอยู่ถึงขนาดไหนเนี่ยแล้วจะไปต่างประเทศอะ
ลูกสะใภ้ต้องเอาหลาน
จนกว่ายายจะเลิกขาย ก็คุยแม่คุยโทรคุยกับยายแล้ว
เคย ยาย
จ้ะ
หนูขอถามอีกคำหนึ่งยายอยากเลิกขายส้มตำเมื่อไหร่คะยายสวิง
เดี๋ยวนะ
จะทำไม่ไหวเมื่อไรก็เลิกจ้ะ
ขออีกทีได้ไหมคะ
อ๋อเหรอ
ขอด้วยขอด้วยไม่ของใครเลยแป๊บนึงนะคะ
ทำไม่ไหวเมื่อไรก็เลิกนะลูกเนาะ
แป๊บนึงนะ อ่ะพี่จ๋า
ก็เคยเคยถามยายเหมือนกันว่ายายยายไม่เหนื่อยเหรอยายทำตั้งทั้งมาทั้งชีวิตแล้วอะบั้นปลายชีวิตไม่ไม่เหนื่อยยังจะขายเหรอ
มาขออีกทีค่ะห้าสี่สามสอง
ได้ค่ะ ยาย หนูขอถามอีกคำหนึ่ง เมื่อไหร่ยาย ขอโทษนะเมื่อไหร่ยายสวิงจะเลิกขายส้มตำคะ
ก็ยังไม่รู้บุญส่งก็ขายเรื่อยไปบุญไม่ส่งทำไม่ไหวก็จะกลับจ้ะ
และคิดว่าเมื่อไหร่ถึงจะไม่ไหวคะยาย
ก็ยังไม่รู้เลย
ตอนนี้คิดว่าจะไหวอีกกี่ปีคะ
ก็ยังไม่รู้อ่ะลูกจะทำไม่ไหวก็กลับ
บอกไม่ได้
ไม่รู้วันไหน
แล้วถ้าไม่ได้ขายส้มตำจะทำอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้จะทำอะไรนั่งนอนมันก็เมื่อยปวดเหมือนลูกหัดทำงานได้ค่อยยังชั่วไม่เมื่อยไม่ปวด
ยายยายเป็นตัวอย่างที่โคตรดีเลยไม่ได้ดีธรรมดา ดีมากๆทำให้หนูแบบ เฮ้ย แล้วเราอายุแค่นี้จะมานั่งกินนอนกินได้ไงวะขนาดยายขนาดนี้ยังต้องยืนตำส้มตำดีนะที่มีพี่ใหม่อ่ะยิ่งกว่าอภิชาตบุตรมาช่วยด้วย
จ้ะ
ไม่ใช่ญาติไม่เคยรู้จักและยายก็ไม่เคยเลี้ยงพี่ใหม่มาด้วย แต่พี่ใหม่ต้องมาอยู่กันตั้งแปดปี
จ้ะ
รักกันไหม
มากครับ
ยายรักไหม
รักจ้ะ รักมากจ้ะ
แม่อยู่ต่างประเทศให้ไปเที่ยวหา ให้เอาแต่ลูกสะใภ้กับหลานไป ขออยู่กับยายก่อน
อ่าคุยแล้วแม่ก็แม่ก็คุยแม่ก็โทรมาคุย คุยวิดีโอคอลคุยกันเรื่องนี้แหละเขาบอกว่าไม่เป็นไร
ยายอยากไปต่างประเทศกับพี่ใหม่ไหม
เอยอยากไปแล้วลูก
ห่วงอะไรคะยาย
ก็เป็นห่วงคนป่วยอยู่ทางบ้านอีกอะลูก
ยายตัวคนเดียวแบบดูแลทั้งบ้านเลยนะ
จ้า
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยจ้ะ
มีความสุขไหมคะ
จ้ะ มีความสุขดีจ้ะ
ถ้าได้พรอันประเสริฐเมื่อกี้หนูก็ถามไปแล้ว เอาข้อเดียวที่มีอยู่ในชีวิตเนี่ย นอกจากหลังคาแล้วอยากได้อะไรอะเมื่อกี้มีทนายมากระซิบไปด้วย
ก็ ก็สุดแท้หนูจะให้ยายอะลูก ยายไม่รู้จะอยากได้อะไร
ไม่อยากได้อะไรเพื่อตัวเองบ้างเหรอคะ
ไม่อยากหรอกลูก
หนูยังเป็นคนคนหนึ่งเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ยังเห็นแก่ตัวเฮ้ยอยากได้ความสวยความอยากได้อะไรที่เป็นยังเห็นแก่ตัวยังอยากให้ตัวเองอะทำไมยายถึงอยากให้คนอื่นน่ะ
จ้ะก็เขาทำกินไม่ไหวอะลูก มีคนดูแลคนเดียวคนดีนะสองคนก็ป่วยติดเตียง อีกคนก็พูดไม่ได้ นี่ก็จะพูดไม่ได้อีกแล้ว
ใครอะพี่
ลูกสาวไอ้หลานสาว
เมื่อก่อนพูดได้นะครับตอนนี้พูดยิ่งอากาศหนักหนักลงเรื่อยๆตอนนี้พูดไม่ได้เลยเมื่อก่อนพูดได้สื่อสารได้มั่งคุยอะไรนี้พูดไม่ได้เลย
จ้าเมื่อก่อนพูดไม่ได้
ถ้าเลือกได้ตอนเนี้ย ถ้าไม่ได้ชอบแบบหลานเป็นหนักเนี้ยไม่ได้อยู่ระยองแล้วมาอยู่ที่เนี่ยยายเอาไหม
จ้า
ผูกพันกับระยองใช่ไหม
จ้าผูกพันนั่นจะอยู่อีกสักหน่อยนึงก็จะมาลูก
อีกสักหน่อยแล้วพี่ใหม่จะทำยังไงไม่มียายอยู่ที่นั่นน่ะ
หนูเขาก็ไปประเทศนอกนะ
เขาไปแป๊บเดียวแล้วกลับมาไม่เจอยายอย่างนี้เขาต้องแบบระยองกับที่พิจิตรที่ขับรถจ้าละวันเลยนะ
จ้า ยายก็คิดถึงเหมือนกันมา
มันรักเขาแล้วเนาะ
จ้ะ
แต่ยายเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงเกินไปอ่ะหนูยังทำไม่ได้เท่ายายเลย อะไรที่สับทำให้ยายแบบว่าฮึดสู้แล้วกูต้องทำงานที่เก้าสิบหกอ่ะ มีอะไรที่แบบ ถ้าบอกว่ามีทริคอยากให้ยายมีทริคสอนหนูอย่างเงี้ย มีไหมคะ
ขอให้หนูอยู่ได้แบบยาย ให้อายุมั่นขวัญยืน ขอให้หนูรวยๆมีความสุข คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองทำอะไรให้รุ่งเรืองเจริญก้าวหน้านะคะ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ สาธุ สาธุ
แต่หนูอยากได้คติจากยายว่ายายอ่ะใช้อะไรเป็นที่ยืนยันว่าเฮ้ยถ้ากูไม่สู้แล้วใครจะสู้หรือว่าเฮ้ยพรุ่งนี้มันดีกว่านี้อะไรที่แบบสอนยายหนูอยากได้สักนิดนึงอะอะไรที่สอนแบบให้ยายแบบพลังใจหรือกระชุ่มกระชวยหัวใจมีไหมคะ
อืม
จ้ะขอให้หนูสู้อย่างยายเด้อทำไหวก็ทำเรื่อยไปทำไม่ไหวก็อย่าทำนะลูกนะ
อย่าด่าผัวอย่าด่าผัว อย่าด่าผัวเอาเอาเอาเก้าอี้ไปไปตรงนี้
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปยายเข้าตรงนี้
ยายแข็งแรงปะ
จ้ะ
ยาย
เดี๋ยว
ยาย
จ้า
เมื่อกี้มันเป็นเรื่องที่หนูจุกหนูยังไม่กล้าพูดตอนนี้หนูเห็นน้ำตายายไหลอะ
อืม
เพราะว่าเห็นพี่ปูอะค่ะ ที่ถามว่าอยากตายไหม แกเหมือนร้องขอชีวิตแล้วร้องไห้ออกมาเลยแล้วแบบผู้หญิงคนเนี้ยเขาร้องไห้ ที่เมื่อกี้เข้ามาถึงแรก ๆอะเขายิ้มตลอดเลย แต่พอบอกว่าหลานจะต้องปล่อยให้หลานตาย น้ำตายังไหลอยู่เลยทำไมอะทำไมถึงแบบ
รักมากเลย
รักมากจ้ะ
อืมไม่อยากให้เสียแค่ไป
จ้า
แล้วแต่เวรแต่กรรมนะนะสุดจะเวรแต่กรรมนะ
จ้า แล้วแต่เวรแต่กรรมสุดแท้เขาจะไปเองนะลูกเนาะ
คนเป็นแม่ร้องก่อน
อืม
แต่คนคนที่พี่ปูอะยกมือไหว้ร้องขอชีวิตแบบโอ้โหขนาดเขาไม่รู้เรื่องแล้วเขายังไม่อยากตายเลย
เดี๋ยวแวะไปเที่ยวร้านขาวนะ
อย่าลืมนะคะ
จ้า
ลานหินขาวร้าน
จังหวัดระยอง
ยายสวิง
จ้า
ขายส้มตำที่ระยอง เดี๋ยวไปกินด้วยกัน เดี๋ยวหนูต้องไปหายาย
จ้าจ้า
ยาย
จ้าขอบคุณมาก ๆจ้า
ยายรักษาสุขภาพนะคะ
จ้าจ้า
ยายสุดยอด
จ้า
ยายไอดอลเลยค่ะ
จ้า
รู้แล้วว่าทำไมแค่คนเดียวนะแกเผื่อแผ่ไปทั้งครอบครัวเลยนะ
ใช่
ความใจแข็งความที่แบบเด็ดเดี่ยวของแกแกส่งไปให้พี่ๆให้หลานน่ะคือทุกคนแบบคือทุกคนแบบว่าเหมือนแบบถ้าจะเป็นคนนี้จะเป็นอะไรไปอ่ะ
ไม่ได้ขอบคุณขอบคุณพี่ใหม่คนที่เป็นพลังใจให้ให้ยาย แล้วก็ให้พี่ปูและทุกคนในบ้าน เห็นยิ้มตลอดสุดท้ายมาร้องหนูก็ช็อกขอบคุณพี่ใหม่ขอพี่ใหม่ความสุขความเจริญ
ครับ
จ้า
เดี๋ยวหนูจะไปหาที่ระยองสัญญา
ได้
จ้าจ้า
ใจ แบบนี้แสดงว่าแม่ก็ถ่ายทอดอะไรให้เราเยอะมาก
ทำยายร้องไห้เลย จากรอยยิ้มเปื้อนน้ำตาไปแล้ว
แม่เก่งมาก
ยายยายหอมอีกทียายหอมอีกที
เอาเขาถ่ายเขาถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปหน่อยครับ
อืม
เออ
ได้แข็งแรงเอา
ยายผมหอมยายบ้าง
เออ
ว้า
อีกทีนะครับขออีกทีหนึงครับ
อ่ะ ขอโทษนะ ขอโทษนะ
ขออยู่แค่ยายก็พอแล้ว
น่ารัก
บีเอาฝรั่งหลังรถที่ไป
ยายแข็งแรง
เออเอามาให้หน่อย
เอามาให้เขากินชาวบ้านกิน